สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับคลิปวิดีโอสั้นๆ นะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเตรียมของไปให้แม่ที่บ้าน เพราะว่านานๆ ทีเราจะได้ไปเยี่ยมแม่เนาะ ก็จะมาเตรียมพวกเครื่องของใช้นะจ๊ะ ไปที่บ้าน ก็จะเดินทางช่วงตอนกลางคืนนะจ๊ะ ตอนนี้เราไปเตรียมกันก่อนเนาะ เอาอะไรจ๊ะ
จ้า เริ่มเดินทางแล้วจ้า เริ่มเดินทางตอนกลางคืนเนาะ
อันนี้ป้ายบ้านแล้ว ใกล้แล้วจ้า ใกล้ละ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีก 10 กว่ากิโล เนี่ย รู้ได้ไงว่าอาหิวข้าวต้มผัดพอดีนะ ย่าทำมาให้ ต้มผัด ขนมจีน
ชอบดูอนิเมะไหม
เนี่ยข้าวต้มผัด
<laughs> อร่อยไหมจ๊ะ หลานชาย
สวัสดีตอนเช้าจ้า เดี๋ยวเช้านี้เราไปใส่บาตรกันจ้า เพราะว่าเมื่อคืนแม่ทำข้าวต้มผัด ก็จะเอาไปใส่บาตรนะจ๊ะ แต่ว่าตอนใส่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจ้า เอาบุญนำกันจ้า สวัสดีจ้า